นี้เราก็จะพากลับมายังที่เดิม แต่ในขณะที่มาที่เดิม เราจะสัมผัสถึงต้นไม้ที่เคยปลูกไว้ด้วยไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับที่เคยได้ นำเรียนไปในครั้งแรก นะครับก็คือไม้ยืนต้น นะครับชั้นที่สองนะครับก็คือไม้เศรษฐกิจ และชั้นที่สามก็คือไม้ผล ซึ่งวันนี้ผมพากลับมาที่เดิม เพื่อให้ดูบรรยากาศว่าไม้ยืนต้นที่ว่านี้เวลานี้สูงสิบเมตรแล้วครับ และไม้เศรษฐกิจเวลานี้ ก็แตกหน่อแตกพันธุ์นะครับจน สามารถที่จะเริ่ม ตัดขายได้แล้วเป็นบางส่วน นะครับและยังสามารถที่จะนำดอกนะครับดอกไม้ซึ่งอาจจะเป็น อดอกจำปีจำปา นะครับรวมทั้ง ดอกบุญนาค และไม้ดอกต่างๆนะครับและเรา จะเห็นว่าพื้นดินบริเวณนี้ นะครับจะชุ่มชื้น ไปด้วย ไม้คลุมดินซึ่งไม้คลุมดินเนี่ยเวลานี้เราได้นำพืชตระกูลถั่ว นะครับเอามาปลูก เพื่อที่จะเอามาใช้คลุมหญ้าไม่ให้เกิดวัชพืช อันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวิถีของเกษตรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้ ความรู้นี้ ถ้า ไม่ได้อ่าน ได้เจอได้พบนะครับถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยได้นำ ความรู้หลักการทดลองต่างๆที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงทุ่มเทมากว่าเจ็ดสิบปี แล้วมาให้ พวกเราเนี่ยคนไทย ได้นำมาปรับแล้วก็นำมาใช้ผมเองอายุเข้าปีนี้หกสิบเอ็ดแล้ว แล้วก็ได้ทดลองใช้และทดลองทำแล้ววันนี้ ผมก็ได้เห็นสัจธรรมของชีวิตและความสุขที่แท้จริงบนความพอเพียง อย่างที่ มีพระราชดำรัสว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือการอยู่อย่างพอเพียง มีความต้องการ เพียงพอแก่การดำรงชีพมีความสำคัญและทำให้เราเนี่ยมีความสุขจริงๆแปลกไหมครับคนเราตั้งแต่ เป็นหนุ่มสาว ทุ่มเทสรรพกำลังร่างกายทั้งหมด ใช้เวลาทั้งหมดเพื่อไปหาเงิน แต่สุดท้าย พอบั้นปลายชีวิตของบางคนที่ได้เงินมาทั้งหมด ก็นำเงินทั้งหมด ไปรักษาร่างกายซื้ออาหารเสริม นะครับและซื้อยากิน กลายเป็นเงินก็หมดไปกับการรักษาสุขภาพ แต่ ถ้าเราเนี่ยได้ใช้หลักปรัชญาจิตพอเพียง ในขณะที่เรายังมีกำลังผมเริ่มปลูกต้นไม้นะครับตั้งแต่ได้ศึกษา เรื่องของ ปรัชญาจิตพอเพียงนะครับ ประมาณสิบ สิบสามปีมานี้เนี่ย ตอนนี้ พันธุ์พืชไม้ต่างๆ ให้ดอกและผล ให้ ความชุ่มชื้นให้ธรรมชาติ ที่ร่างกายเราเนี่ยพึงจะได้ ได้ออกซิเจนนะครับที่ ที่มันบริสุทธิ์จริงๆได้ รักษาบำบัดนะครับสิ่งที่เราเนี่ยได้สะสมมาจากในเมืองแล้วพอเรากลับขึ้นมาบนไร่กาแฟของเราบนวิถีธรรมชาติจริงๆ ได้มาฟอกปอดให้ บริสุทธิ์นะครับวันนี้ก็จะเห็นว่า วัยหกสิบเอ็ดของผม ก็ยัง แข็งแกร่งแข็งแรง เดินได้กินได้เคี้ยวอาหารได้เป็นปกติ อันนี้ไม่ใช่อะไรเลยครับ นอกจากเราจะได้เรื่องของความพอเพียงของอาหารของการดำรงชีวิตแล้ว เรายังได้ยาจากธรรมชาติ ยาจากธรรมชาตินั้นก็คืออาอากาศ อาหารที่บริสุทธิ์ และรวมทั้งอารมณ์นะครับเมื่อเราได้มาอยู่กับธรรมชาติแล้วเนี่ย จิตใจก็จะเบิกบานแล้วก็จะมีความสุขที่ได้เห็น นะครับได้อยู่กับความ เย็น นะครับความชุ่มชื้น ของต้นไม้และดินนะครับ หลังจากฝนตกเนี่ยกลิ่นไอดินเนี่ยจะหอมมากถ้าใคร เอ่ออยู่ท้องนาหรืออยู่ในสวนนะครับ ก็จะรู้ว่า กลิ่นไอดินเนี่ยมีความหอมกว่ากลิ่นหอมต่างๆทั้งหมดเลย แต่ใครที่อยู่ในเมืองเนี่ย ทั้งชีวิตอาจจะไม่เคยได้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 กลิ่นดินนะครับกลิ่นดินกลิ่นต้นไม้ที่หลังจากที่ได้ฝนว่ามีความหอมอย่างไรนะครับ นั้นก็อยากจะ เอ่อได้นำความรู้แล้วก็เกร็ดชีวิต เล็กๆน้อยๆนะครับจากเนี่ยจะพาเข้าสู่ชุมชน นะฮะนำ นำ ยุทธศาสตร์หรือเรียกกันว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ต้องเอามาศึกษา และต้องนำมา บอกกล่าวเล่าเรื่อง สอนให้ คนไทย ได้ใช้จุดแข็ง นะครับและป้องกัน แก้ไขจุดอ่อนของเรา แล้วนำมาพัฒนา ต้องรู้อย่างจริงจังต้องรู้ชัดเจนต้องรู้ถ่องแท้ นะครับ แล้วเราจะต้องเอ่อนำมาประยุกต์ แต่ผมยังเชื่อว่าแผ่นดินไทยเนี่ยยังมีความกว้างใหญ่มหาศาล นะครับ พวกเราคนไทยเนี่ย มีกว่า ยี่สิบ ล้านครอบครัว ยังสามารถจะเกื้อกูลเผื่อแผ่แบ่งปันช่วยเหลือกันได้ อะไรที่เราจะสนับสนุนส่งเสริมกันได้ ต้องทำแล้วครับ หมดเวลาที่ คนไทย นะครับจะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพวกแบ่งการเมือง แบ่งสีแบ่งข้าง ต้องหันหน้าเข้ามา หันหน้าเข้ามา ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะเราเนี่ยคือคนไทย ที่วันนี้ รุ่นเรารุ่นผมคนอายุหกสิบขึ้นไปกำลังจะส่งไม้ต่อให้กับเด็กรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยถ้าทำเองจะไม่มีความยั้งคิด หรือยังคิด ไม่ถึงประสบการณ์ไม่มากพอเราเป็นคนรุ่นผู้รุ่นเก่าที่ผ่านชีวิตผ่านโลกมาอย่างช่ำชองและมากมายแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องคอยคัดท้ายคอยกระตุก ให้เด็กเนี่ยมองเห็นว่าทำอะไรลงไปหรือคิดอะไรลงไปแล้วจะต้องเผื่อทางหนีทีไล่ให้ดีหรือที่เรียกกันว่าการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับซึ่งจะต้องมีหนึ่ง การประมาณตนสอง มีเหตุมีผลและสุดท้ายมีภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นต้องนำสามหลักนี้ของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับ นำมาประยุกต์ใช้แล้วพวกเราจะต้องเป็นคนที่สอน เพื่อที่จะได้ให้เขาเนี่ย ได้เดินไปในทิศทางข้างหน้าที่เขาต้องการอย่างถูกต้อง และปลอดภัย นี่คือแผ่นดิน นะครับซึ่ง เรามีแผ่นดิน ที่มีความสุขที่สุดที่ชาวโลกเนี่ย เขาต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในเมืองไทย เพราะเมืองไทยนี้ เป็นแผ่นดิน ที่มีความร่มเย็นเป็นสุด ที่สุด เป็นแหล่งพืชแหล่งอาหาร มีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ดี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน เรามีชาติซึ่งแผ่นดินของเราเราเป็นแผ่นดินที่มีทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นดินน้ำฟ้าอากาศพลังงานต่างๆที่มีอย่างอุดมสมบูรณ์ ทั้งบนดินและใต้ดินและในท้องทะเล จึงเป็นที่ต้องการของคนทั้งโลกที่อยากจะเข้ามาอยู่ แล้วเหนือที่สุดนอกจากจะมีทั้งสองสิ่งก็คือ มีสถาบันศาสนามีสถาบันชาตินะครับที่เป็นที่ตั้งของเมืองไทยแผ่นดินไทยหรือสยามประเทศนี้แล้ว ทั้งโลกนี้อยากมาอยู่ในเมืองไทยเพราะเรามีสังคม ที่ดีที่สุด แล้วสังคมที่ดีที่สุดนั้นมีความมีการหล่อหลอม มีจุดยึดเหนี่ยวที่สำคัญที่สุดคือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่คอยดับทุกข์เข็ญและคอยอยู่เคียงคู่กับ คนไทย ซึ่งพระองค์ท่านจะพูดเสมอว่าพระองค์ท่านคือบิดาคือพ่อของแผ่นดิน พลเมืองไทยทั้งหมดทั้งแผ่นดินคือลูกของพระองค์พระองค์ท่านจึงไม่เคยละทิ้งใครเลย ถ้ามีความทุกข์เข็ญที่ไหนเดือดร้อนที่ไหนมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ พระองค์ท่านจะลงไปดับทุกข์เข็ญให้และในขณะเดียวกันพระองค์ท่านก็จะทุ่มเทสรรพกำลัง ทั้งทรัพย์สินส่วนพระองค์ทั้งวิชาความรู้ทั้งพระวรกาย นำมา พัฒนา มาสร้างความเจริญมาสร้างชีวิตสร้างอาหารให้เกิดความอุดมสมบูรณ์และเกิดความสามัคคีเนื่องจาก สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยเป็นจุดหล่อหลอมดวงใจของคนไทยทั้งชาติเมื่อไหร่มีเหตุทุกข์ หรือมีเหตุที่ไม่สามารถแก้ไขกันเองได้แต่เรา จะนึกถึงพระองค์ท่านแล้วเราจะหยุด แล้วเราจะเริ่มทำแล้วเราจะกลับมารักกันเหมือนเดิมผมก็อยากให้ พวกเราที่เป็นวัยสูงอายุในเวลานี้อย่างผมเนี่ยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ในการที่จะถ่ายทอดหรือในการที่จะคอยดูแลปกป้องคุ้มครองไม่ใช่คุ้มครองทรัพย์สินแต่คุ้มครองทรัพยากรของเราทรัพยากรที่ว่าที่สำคัญที่สุดนั่นคือลูกหลานเราให้เข้าใจเข้าถึง นะครับถึงหลักของประเทศสยามหรือประเทศไทยนี้ว่าเรามีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นจุดยึดเหนี่ยว นะครับซึ่งจะต้องยึดตรงนี้ไว้เป็นหลักแต่ขณะเดียวกัน ทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกคน ที่เป็นคนที่ปกติเวลานี้เราดูแลประเทศอยู่แล้วต้องช่วยกันประคับประคองและให้ความรู้กับเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเป็นลูกหลานเราได้ดูแลแผ่นดินนี้ นะครับโดยยึด หลัก ทั้งสามหลักนี้ทำเพื่อ ทำเพื่อชาติทำเพื่อศาสนาของเราและโดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นจุดหล่อหลอมยึดเหนี่ยว ความสามัคคีความรักของคนในชาติดุจเดียวกับการเป็นพี่น้องร่วมแผ่นดินเกิดด้วยกัน นะครับ